สถานการณ์พม่านะครับไม่ได้เล่ากันมานานสถานการณ์ ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับอาเซียนมีการประชุมกันเรื่องพม่านะครับส่วนใหญ่ของอาเซียนโดยเฉพาะอาเซียนฝั่งมาเลเซียอินโดนีเซียนั้นแสดงความไม่พอใจที่มิงออนไลน์ไม่มีการปรับมาตรการเพื่อฟังเสียงประชาชนไม่มีการแก้ไขปัญหานะครับในระดับมหภาคนั้นอาเซียนประกาศผิดหวังท่าทีของมิงออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะเดียวกันสถานการณ์พม่าเองนั้นการเคลื่อนไหวของประชาชนหลังจากที่ทัพประชาชน NUG ประกาศสงครามกับรัฐบาลมิงออนไลน์นั้นทำให้การเดินขบวนของมวลชนบนท้องถนนกลับมาคึกคักมันเดเลย่างกุ้งเนปิดอร์กลับมาเดินขบวนแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วขณะที่การต่อสู้ในรูปแบบของกองกำลังนะครับซึ่งคู่ขนานกัน2ส่วนนี่คืออีกเมืองหนึ่งนะครับที่มีการขึ้นป้ายประกาศสนับสนุน NUG รัฐบาลเพื่อความเป็นเอกภาพแห่งชาติถือว่าเป็นการประกาศเขตปลดแอกจากมิงออนไลน์ไป เรียบร้อยแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับนี่คืออีกเมืองหนึ่งนะครับเป็นเมืองพูเราซึ่งมีการแสดงตัวของกองเมืองพะเทานะครับซึ่งมีการแสดงตัวของกองทัพประชาชนพม่าที่จะสู้กับกองทัพมิงออนไลน์อย่างชัดเจนกองทัพประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้มีคนตั้งคำถามว่ามีกองกำลังจริงหรือไม่นะบัดนี้หลักฐานทั้งหมดชัดเจนว่ามีกองกำลังจริงนะครับแล้วมีการติดอาวุธที่พร้อมจะสู้กับกองทัพมิงออนไลน์ได้จริงๆโดยเฉพาะเมืองภูเตาซึ่งเมื่อสักครู่นี้มีการขึ้นป้ายสนับสนุนรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติและประกาศว่าที่เมืองนี้ทหารพม่าห้ามเข้าเข้าเมื่อไหร่โดนยิงทันทีนะครับการต่อต้านโดยกำลังอาวุธกำลังดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการประกาศต่อต้านนะครับหรือว่ามีการ วางระเบิดนะครับหรือว่ามีการเผาหรือทำลายเสาโทรศัพท์ของไมเทลซึ่งคนพม่าเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจที่หนุนเผด็จการอาจจะเทียบกับเมืองไทยคล้ายๆเรื่องของเจ้าสัวซึ่งคนเชื่อว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เปรียบเทียบเห็นภาพแบบในลักษณะนั้นนะครับการวางระเบิดเสาโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งการปาระเบิดคลังน้ำมันนะครับเกิดขึ้นแล้วที่พม่านะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการวางระเบิดอดีตคลังน้ำมันนะครับก็เกิดขึ้นในวันที่3กับวันที่4นั้นมีเหตุการณ์ปาระเบิดคลังน้ำมันเกิดขึ้นอย่างน้อย2แห่งนะครับด้วยกันนะครับแล้วสภาพก็เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับแห่งที่1เป็นคลังน้ำมันแห่งที่2เป็นการวางระเบิดรถน้ำมันนะครับซึ่งก็แปลว่าสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันการสู้รบของทัพชาติพันธุ์ต่างๆนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการเผาสถานีตำรวจสกายหรือว่าการสังหารทหารพม่านะครับภาพของ นะครับภาพของสกายเป็นภาพของการเผาสถานีตำรวจนะครับแต่เรื่องของกองทัพชาติพันธุ์ต่างๆที่มีการเผชิญหน้ากับพม่านะครับก็ดุดันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดนะครับมีการเปิดกองกำลังนะครับอันนี้ที่กะเลนะครับก็ประกาศการใช้อาวุธกับทัพพม่าอย่างเด็ดขาดมากขึ้นแต่ว่าในส่วนของการสู้รบของกองทัพชาติพันธุ์ต่างๆจริงๆนั้นตอนนี้ต้องถือว่ารายงานทั้งหมดนั้นค่อนข้างดุดันนะครับไม่ว่าจะเป็น กระแสข่าวเรื่องการปะทะกันที่คะฉิ่นนะครับซึ่งอ้างว่านะครับมีทหารพม่าเสียชีวิตราวๆ70 รายนะครับซึ่งต้องย้ำว่าเป็นการอ้างของสื่อฝั่งคะฉิ่นนะครับที่แน่นอนว่าเมื่อเป็นสถานการณ์ในพม่านะครับแม้กระทั่งเรื่องของรัฐบาลพม่าหลักฐานเรื่องภาพจะไม่มีดังนั้นเมื่อเป็นกรณีของคะฉิ่นนั้นหลักฐานที่ชัดเจนเราก็จะไม่เห็นแต่การอ้างของสื่อคะฉิ่นหลายแขนงยืนยันตรงกันว่าในการสู้รบในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับทหารพม่าดับไปเกือบ70 รายเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพของการวางระเบิดที่เนปิดอร์นะครับดังนั้นสถานการณ์ในพม่านั้นการสู้รบของทัพชาติพันธุ์หลายๆส่วนนั้นกำลังกลับมาเป็นประเด็นใหม่ในการ ทะลุทะลวงอำนาจการปกครองของมิงออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นที่รัฐคยาไม่ว่าจะเป็นทัพคเรนีที่รายงานทั้งหมดยืนยันตรงกันว่ามีการปะทะรายวันนะครับบางกรณีทหารพม่าเสียชีวิต10 รายบางกรณีทหารพม่าเสียชีวิต5 รายนะครับแต่ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ใหม่ที่พม่าซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับซึ่งต้องยอมรับว่ามาจากจุดเปลี่ยนที่ NUG รัฐบาลเพื่อความเป็นเอกภาพแห่งชาตินั้นประกาศทำสงครามนะครับแล้วถ้าดูรูปแบบหรือการแสดงออกนั้นสถานการณ์ของการมีกองกำลังติดอาวุธของประชาชนน่าจะมีจริงและจำนวนน่าจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องพูดถึงกองทัพชาติพันธุ์นะครับที่เหมือนกับตอนนี้กลับมามีความฮึกเหิมอีกครั้งหนึ่ง
ကဲကလေးဖေလာမယ်။
လေးဖေ။
လုံးမပုံမှု။